สวัสดีครับ ผมป่าน Boxzaracing วันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง ปกติพาไปดูรถซิ่ง พาไปดูรถใหม่อะไรพวกนี้ วันนี้ไม่ใช่ครับ พามาดูร้านครับ ร้านนี้มีชื่อว่าร้าน Touring Edition ครับ เดี๋ยวพาไปคุยกับพี่เจ้าของว่าเขารับทำอะไรบ้าง ตอนนี้ผมอยู่กับพี่เจ้าของร้านเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวพี่แนะนำตัวก่อนเลย
ครับผม ได้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม โดมนะครับผม เป็นเจ้าของร้าน Touring Edition แห่งนี้ครับ
ร้านพี่
ครับ
รับทำอะไรบ้าง
ตามชื่อเลยครับ ก็คือ Touring ก็เป็นการจัดแต่งทรง จะใช้คำว่าจัดแต่งทรงก็ได้นะครับ จัดแต่งทรงเป็นทรง Touring นะครับ เต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการติดกล่องติดสปอตไลท์ แล้วก็ตกแต่งให้มันออกมาเป็นสไตล์ Touring สำหรับการเดินทางท่องเที่ยว
ไม่มีข้อจำกัดว่าจะเป็นรถเล็กหรือรถใหญ่
ทุก ซีซี ครับ
แค่ใครชอบทัวริง
อ่าฮะ
ร้านนี้รับจบได้
ทุก ซีซี เลย ใช่ครับผม ตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ จนถึง พัน ซีซี ทำได้หมด
อืมอันนี้ถามหน่อยพี่เปิดมานานยังครับร้านนี้เล่าความเป็นไปเป็นมาให้ฟังหน่อย
อ่า ครับ อ่า เปิดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ก็ปีนี้เข้าปีที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับเปิดมาจากความชอบจริงๆแล้วก็คือ
อือฮะ
อ่า ชอบ ชอบขี่รถมอเตอร์ไซค์ด้วย แล้วก็ชอบแต่งรถด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็โจทย์ โจทย์ง่ายมากเลย คือแต่งรถยังไงไม่ให้กวนเงินเมีย <laughs> ก็คือแต่งไปขายไปนั่นเอง
อ๋อ
อ่า แล้วก็เลยเป็นที่มาของการเปิดร้านนั่นเอง
แสดงว่าทำได้จริง
ทำได้จริง <laughs> ครับ
<laughs> และอันนี้คือที่ใหม่เรียกที่ใหม่ได้ไหมพี่เหมือนเราย้ายมา
ถูกต้องครับ เพิ่งย้าย ย้ายมาอยู่แปลงตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณปีกว่าๆแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี ปีที่แล้วมาก็ย้ายมา เมื่อก่อนเป็นแค่ตึกแถวห้องเดียว
อ๋อ
แล้วตรงนี้เราโชคดีมากได้มาที่แปลงนี้เนี่ยก็ถือว่าที่มันกว้างขึ้น แล้วก็สามารถดูแลลูกค้าได้มากขึ้น
เดี๋ยวบอกเพื่อนๆก่อนพี่ร้านพี่ตั้งอยู่ตรงไหนครับ
ครับ เข้าซอยงามวันยี่สิบสามเข้ามาเนี่ยสุดซอยเลย มาถึงวัดบัวขวัญนะครับ เข้ามาในวัดก็ได้นะ แล้วเลี้ยวทาง เลี้ยวซ้ายออกมาประตูที่สองก็จะเจอร้านเลยอยู่ซ้ายมือเลย
ถ้าถามพระพระบอกทางได้ไหม <laughs> หยอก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 ทีเนี้ย
<laughs> วินมอเตอร์ไซค์รู้จักหมดครับ อ่าฮะ
ร้านพี่ก็อย่างที่บอกไว้รับรับ
ครับ
service ไอ้ไม่ใช่รับทำแต่งรถที่เกี่ยวกับพวก touring
ใช่ครับใช่ครับอ่าฮะ
อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน basic เล็กๆน้อยๆก่อนอะไรกัน
อย่างที่บอกว่า ว่าตั้งแต่รถเล็กจนถึงรถใหญ่ อย่างคันนี้เนี่ยเป็น Africa Twin
ผมให้ดูก่อน
นะครับ อ่า
อันเนี้ยเรียกว่าเพิ่งออกมาครับ
จากศูนย์เลย
จากศูนย์มาแล้วก็
ลูกค้ายังไม่ได้ขี่เลย
ส่งมาทำที่ร้านก่อนคันนี้เขาทำอะไรบ้างพี่
ถูกต้อง คันนี้ก็จะมีชุดไฟ อ่า ชุด Crash Bar ไฟ สปอตไลท์ สองชุดนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งเป็นปี๊บสามใบ ใส่ปี๊บสามใบเลยนะครับ แล้วก็มีพวกอุปกรณ์ accessory เสริมนิดๆหน่อยๆ รวมไปถึงพวก จี พี เอส บอกทาง แล้วก็อุปกรณ์ อ่า อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ครับ
เรียกว่าชุดใหญ่ยังพี่
คันนี้ก็ถือว่าชุดใหญ่นะ งบประมาณที่ลูกค้าแต่งก็ สองแสน กว่าๆ <laughs> เต็มลำคันนี้เต็มจริง
อ่ะอันนี้รถใหญ่เดี๋ยวให้ดูคันข้างๆเวสป้า
ครับ อ่าฮะ คันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Vespa นะครับ ตัว Vespa ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าลูกค้าแวะมาติดตั้งชุด จี พี เอส นำทาง
อ่ะครับ
แล้วก็มันเป็น จี พี เอส นำทางที่เป็นเทคโนโลยีใหม่มาพร้อมกับกล้องหน้าหลังบันทึกเหตุการณ์เหมือนรถยนต์เลยครับ แล้วก็จอของเขาเป็นจอ CarPlay ด้วย
อันนี้ก็คือเหมือนเป็น map เป็นจอ map
CarPlay เลยแบบรถยนต์เลยใช่ แต่กันน้ำทำมาเพื่อมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะครับ
กันน้ำกันฝุ่นมาตรฐานอยู่แล้ว
ไอพีหกสิบแปดเลยครับ ใช่ครับ อันนี้ของมาตรฐานเลย ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปสำหรับการติดตั้งชุด จี พี เอส นำทางให้กับมอเตอร์ไซค์ตัวนี้ท็อปสุดแล้ว
อยากอยากรู้ราคานี่ส่วนตัวอยากรู้ราคาพี่
ครับ ชุดจอพร้อมขายึดแล้วก็กล้องหน้าหลัง
ครับ
หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบแปด ณ ตอนนี้
อ่าฮะ
ณ ตอนนี้ใช้คำว่าณตอนนี้
มันสามารถแยกได้ไหมพี่ผมอยากได้จออย่างเดียวไม่อยากได้กล้อง
มีครับตอนนี้ก็มีขายแล้วอ่าฮะเราก็ซื้อ
มีเหมือนกันใช่ไหม เริ่มต้นประมาณเท่าไหร่พี่
อ่าประมาณไม่เกิน หกพัน บาทนั่นเองนะครับ
ราคาดีเลย
ไม่เกินหกพัน บาทใช่ครับผม แต่ว่าถ้าเป็นของ ซี จี เนี่ย ซี จี เขาทำมาจะอยู่ที่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย ถึง เก้าพันแปดร้อย อ่าฮะก็มีเช่นกัน
แสดงว่ามีให้เลือกหลายแบรนด์หลายยี่ห้อ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ อือหือนั่นเอง
โอเคทีนี้กล้องอ่ะอันนี้ผมอยากรู้กล้องถ้ากล้องบันทึกภาพอ่ะ
ครับ ครับ
มันเลือกได้ไหมเอ้ยเราติดข้างหน้าอย่างเดียวข้างหลังอย่างเดียวหรือต้องติดหน้าหลังคู่กัน
จริง ๆ แล้วในเซ็ตมันมาหน้าหลังให้มาเลยนะครับ แล้วก็เวลาบันทึกภาพมันจะบันทึกข้างหน้าและหลังพร้อมกันเลย เหมือนรถยนต์เลย
คือเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรใช่ไหมพี่ก็คือเราบิดกุญแจกล้องก็เหมือนรถยนต์เลยทั่วไปแล้ว
ไม่ต้องเลยครับ สตาร์ทรถ ถูกต้อง ถูกต้อง
อันนี้ผมอยากรู้งานพวกนี้งานติดตั้งพวกนี้
ครับ
มันวันเดียวจบไหมถ้าพวกกล้องเอาแค่กล้องก่อน
ถ้า ถ้าเป็นชุด ซี จี อ่า ชุดกล้องหน้ากล้องหลัง จี พี เอส หนึ่งวันเต็ดเสร็จ
อ่า
อ่า แต่ถ้าเป็นคันนี้อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย
ทิ้งรถหน่อย
ถูกต้อง ใช่ครับ
อ่าที่สำคัญก็คืออย่างที่บอกถ้าใครสนใจต้องนัดล่วงหน้าใช่ไหมพี่มาดูมาดูมาคุยที่ร้านได้
ครับ ครับ ถูกต้องโทรมาคุยกัน่ก่อน
แต
โทรมาคุยกันก่อน อ่า หลายลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยที่ที่ติดตามเราอยู่เนี่ยก็คือจะโทรมาสอบถามสินค้าก่อนนะครับ แล้วก็เราก็อธิบายเรื่องอ่าสเปคสินค้า แล้วก็นัดหมายติดตั้งกัน สั่งของกันไว้ นัดหมายเข้าติดตั้งจองคิวกันก่อน อ่าโอเคครับ อย่างคันนี้ครับเป็นเวสป้าอีกคันหนึ่งที่เราแต่งให้กับลูกค้าประจำของเราคนนี้นะครับ ก็คือว่าอ่าชุดเต็ม ถือเป็นชุดเต็มเลย ก็จะมี crash bar
อือฮึ โอ เค
crash bar มีชุดไฟ มีกล่องท้ายปิ๊บอ่ามี rack ท้ายปิ๊บอลูมิเนียม ชิวหน้า แล้วก็กล้องหน้ากล้องหลังพร้อม จี พี เอส อ่า ก็ถือว่าเต็ม
ชุดใหญ่
คันนี้ถือว่าเต็ม
ใหญ่เลยผมผมขอถามหน่อยพี่
ครับ อ่าฮะ
กล่องในท้องตลาดมันมีทั้งกล่องเป็นพลาสติกเป็นอันนี้เขาเรียกเป็นอะไรพี่
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นปี๊บอลูมิเนียม
อลูมิเนียมมันมีอย่างอื่นอีกไหมพี่
ครับผม มีปี๊บอลูมิเนียมกับวัสดุที่เป็นอ่าพลาสติก เอ บี เอส
อือหือ
ครับ แล้วก็ถ้าบางอ่าบางที่ก็อาจจะมีเป็นเรียกว่าเป็นวัสดุผสมระหว่างพลาสติก เอ บี เอส กับปี๊บอลูมิเนียม เดี๋ยวนี้ก็จะมีเพื่อเพื่อลดต้นทุน
ผมอยากรู้ความต่างพี่ในในแง่การใช้งานอ่ะ
ครับ ครับ
มันต่างกันไหมพี่
เอาง่ายๆว่าที่ผู้ออกแบบเขาออกแบบมาแล้วกัน ปี๊บอลูมิเนียมออกแบบมาเพื่อการเดินทาง
ครับ
อ่า ออกไปท่องเที่ยวเพราะมันแข็งแรงกว่า
ครับ
อายุการใช้งานมากกว่าแต่พลาสติก
ครับ
เอ บี เอส คือออกแบบมาเพื่อใช้งานในเมือง อ่าในพลาสติก เอ บี เอส ก็จะเป็นประมาณนี้ครับออกแบบมาให้ใช้งานในเมืองนั่นเอง
เบากว่า
อ่าน้ำหนักเบากว่านะครับแล้วความแข็งแรงจะสู้ปิ๊บอลูมิเนียมไม่ได้
อ่ะ ได้อย่างเสียอย่างอยู่ที่โจทย์การใช้งานเราว่าเราใช้งานรถแบบไหนมากกว่า
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
มาดูอีกคันหนึ่งครับเรียกว่ารุ่นยอดฮิตไหมพี่
ครับ
เอ็กซ์เอ
ถือ
ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ นี่
สำหรับที่ร้าน Touring Edition ของเราก็เป็นเรียกว่าเรียกว่าเป็นสินค้าเรือธงก็ว่าได้เป็นรถรุ่นเรือธงก็ได้ เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ ครับที่จะมาที่นี่กันค่อนข้างเยอะนะฮะ
อย่างคันนี้
ครับ
เรียกว่าชุดใหญ่เหมือนกันเนาะพี่
คันนี้ก็ถือว่าชุดใหญ่แต่ยังไม่ใหญ่ยังไม่ใหญ่สุดนะครับคันนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็น grand อ่าเป็นเป็น touring ใส่ชิวหน้า touring มีการ์ดไฟหน้ามีกล่องท้าย rack ท้ายแล้วก็มีชุดสปอตไลท์ อ่าฮะ ครับผม
ถ้า basic ถ้าคนขี่ เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์
ครับ
น่ะแล้วก็อยากเริ่มแต่งเป็น
ครับ
touring basic ที่เขาใส่กันเริ่มชุดแรกๆคืออะไร
เราใช้ชื่อว่าเป็นชุดรับขวัญอ่า
อ่ะอ๋อพี่มีการทำเป็นเซตเซตออกมาใช่ไหมชุดรับขวัญมีอะไรบ้าง
ใช่ใช่ชุด ชุดรับขวัญก็แน่นอนมีการ์ดหม้อน้ำอ่าการ์ดหม้อน้ำ
โอเค
ครับแล้วก็มีตีนเป็ดนี่
อ่าไปแล้วขาตั้งนะใครไม่มีนี่เวอร์เวอร์นะ
อ่าฮะ มีตีนเป็ดก็แผ่นรอง แผ่นรองขาตั้งใช่นะครับมีการ์ดหม้อน้ำมีตีนเป็ดมี crash bar กันล้มนะครับกันป้องกันชุดสีสปอตไลท์สักหนึ่งคู่อ่าฮะแล้วก็พวกอ่าที่ชาร์จ
ครับ
ยู เอส บี รวมไปถึงบาร์สำหรับยึดโทรศัพท์มือถือเซตประมาณนี้เราเรียกว่าเซตชุดรับขวัญอ่า
ประมาณเท่าไหร่พี่เซตนี้เอาประมาณประมาณ
ถ้าชุดรับขวัญขึ้นอยู่กับแบรนด์สินค้าที่ลูกค้าเลือกถ้าเป็นเซตเริ่มต้นก็อยู่ประมาณหมื่นต้นๆหรือ สองหมื่น ปลายๆอยู่ที่อยู่ที่แบรนด์ที่ลูกค้าเขาเลือกสินค้าครับอ่าฮะ
โอเคมาไล่ดูอีกเล็กน้อยครับ
ครับอย่างคันนี้ Forza
Forza นี่ basic อยู่แล้วใช่
ก็เป็นยอดนิยมเหมือนกันเป็นยอดนิยม Forza สามห้าศูนย์
ถ้า Forza ส่วนใหญ่เขามาหาพี่เขาจะทำอะไรก่อน
ครับ ส่วนใหญ่ชิวหน้าครับอ่าติดชิวหน้าติด crash bar แล้วก็กล่องท้ายพร้อม rack ท้ายอ่าฮะเอาไว้เดินทางทั้งอ่าใช้งานในเมืองแล้วก็เดินทางท่องเที่ยวได้ด้วยครับ
อืม อย่างคันนี้ผมได้คุยกับพี่สักเล็กน้อยแล้ว
ครับ
เรื่องชิวหน้าเนาะ
อ่าฮะ
อันนี้เป็นของกีวี
จี วี อิตาลี
จี วี มันออกเสียงว่าอะไรพี่
G G อ่าใช่
จีวีจี วี ครับอันนี้
ครับ
คือ อีกทรงหนึ่งเนาะมันมันไม่เหมือนของเดิมเลยเป็นเป็นดูเป็นของแต่งเลยแล้วก็
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมก็คือเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ปกติเลยการติดตั้งคือร้อยน็อตลงรูเลย
ปกติเลยใช่ครับ ถูกต้องครับตรงรุ่นเรียกว่าตรงรุ่นใส่แทนของเดิม
และ และทีนี้อันนี้คือยกสุดแล้ว
ยกสุดแล้วครับใช่ครับถ้าเราเอาลง เราก็ลงสุดได้ด้วย นี่ครับ
อันนี้เดี๋ยวให้พี่นั่งให้ดูพี่พี่ลองนั่งให้ผมดูหน่อยแล้วก็เอาชิวยกสุดอะ
อ่า ครับ ได้ชึบ โอเคขึ้นเลย ปึ๊บขึ้นสุด
คิดดูอะชิวสูงขนาดเนี้
อ่าฮะ
ยยกข้ามหัวแบบลมยกข้ามหัว
ลมข้ามหัวเลยใช่ใช่
สบายๆเลยขับทางไกลนี่แบบหวานเจี๊ยบอะ
ใช่ครับผม ถือว่าตอบโจทย์การเดินทาง
อันนี้แอบถามราคาหน่อยพี่ประมาณประมาณ
ตัวนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย ครับ ใช่ครับผม ตรงรุ่น
ไอ้พวกเนี้ยที่สำคัญคือทัศนวิสัยการมองเนาะพี่เนาะ
ชัดเจนเลย ที่สำคัญถ้าเดินทางต่างจังหวัดแล้วเราใช้ชิลแบบเราเราเรียกว่าชิลทัวริง
อือฮึ
นะครับ มันจะช่วยเรื่องของป้องกันแมลงอ่า
แมลงใช่
หลักๆเลยนะแมลง แล้วก็ฝนพรำๆ ก็อย่างน้อยเราก็ save หมวกกันน็อกเรา
ใช่
ครับผม
เอาจริงๆถ้าใครขับรถต่างจังหวัดกลางคืนอ่ะเจอเลยคือเราใส่หมวกกันน็อกอยู่แล้วอ่ะแมลงมันจะชนหมวกกันน็อกแต่ปัญหาคือหมวกกันน็อกที่เปื้อนคราบแมลงนี่แหละ
ถูก ใช่
มันสกปรกแล้วก็ล้างออกยากพอสมควร
ถูกต้อง อย่างน้อยให้โดนชิลก่อน
ให้โดนชิวชิวล้างง่ายกว่าหมวกกันน็อกครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะไปดูคันเล็กดีกว่าร้านอย่างที่บอกไปพี่เขาทำทั้งรถเล็กและรถใหญ่ครับคันนี้ก็เป็น
อ่า
ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
ถูกต้องครับ
ยอดฮิตเหมือนกันเนาะพี่เนาะ
ตอนนี้ถือว่าถือว่าถือว่าเป็นอ่ารถรถอ่ามินิที่เป็นตัวแสบตัวเจ็บเลยนะครับของแต่งนี่แบบมีเยอะมาก
อืมอืม เยอะใช่ไหมพี่
เยอะมากทั้งคันนี่โอ้โห เรียกว่าตั้งแต่หัวจรดเท้าเรียกว่าหลากหลายเลยครับ
basic ที่เขามาหาพี่ถ้าเป็นซี
ครับ
ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
ครับ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่หลักการหลักแรกๆเลยก็คือว่าติดปี๊บใส่เบาะนั่งคนซ้อนครับ
เขาทำอะไรครับ
แล้วก็มีตะแกรงหน้า แล้วก็ใส่ไฟสปอตไลท์ทั้งหนึ่งคู่พร้อมกับ crash bar
อ่า
นี่หลักๆเริ่มต้นเลยเป็นชุดเริ่มต้นเลยนะฮะ
ที่ที่เนี้ยผมถามหน่อยพี่
ครับ
เราพูดถึงไฟสปอตไลท์แล้ว
สปอตไลท์ครับ
ร้านพี่มีของอะไรบ้าง
อ่าสปอตไลท์ที่เราขายณปัจจุบันเนี่ยก็คือแน่นอนมีชุด
ถ้าปัจจุบัน
PIAA ก่อนนะครับ PIAA P I A A นี่แหละเป็นแบรนด์จากญี่ปุ่นนะครับเปียเปียก็จะมีหลายไซส์หลายหลายรุ่นเลย
อ่าครับ
แล้วก็ขึ้นมาอีกก็จะเป็น Denali ของอเมริกา เป็นแบรนด์จากอเมริกา
อือฮึ
Denali ก็เรียกว่าจะอยู่ top บนนะครับ แต่จริงๆแล้วจะมี top กว่านั้นแต่เราไม่ได้เอาเข้ามานะครับ แล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งที่เป็นแบรนด์น้องใหม่ก็คือ Road Glide นะครับ Road Glide ก็ถือว่าเป็นอ่าสปอตไลท์น้องใหม่ที่มาฟังก์ชันแบบจุกๆ มาฟังก์ชันแบบแน่นๆ แล้วก็งานพรีเมียมพรีเมียมเลย
ทีนี้ผมอยากรู้ขอความรู้เรื่องสปอตไลท์เลยพี่
ครับ ครับ
ราคาที่ต่างกันในท้องตลาดอะมันเกิดจากอะไรครับ
ครับ หลักๆเลยคือเรื่องของอ่าภายนอกเนี่ยเราเรียกว่า housing
ครับ
นะครับตัวนี้เราเรียกว่า housing ตัวอุปกรณ์นะครับในการประกอบขึ้นมาเป็น spotlight ข้อที่ หนึ่ง ก่อนเรื่องของต้นทุนนะครับแล้วก็อย่างตัวนี้เนี่ยอย่าง Road Glide เนี่ยทำสีเนี่ยที่เขาทำสี housing เนี่ยทำสีแบบ hard coating นะครับ hard coating สีเขาจะแข็งแรงนะครับแล้วก็ทีนี้ก็จะอยู่ภายในและว่าภายในการประกอบเนี่ยซีลกันน้ำมาระดับไหนมีมาตรฐานระดับไหนที่จากโรงงานเลยกันฝุ่นกันน้ำไหมระดับ
อือฮึ
ไอ พี หกสิบเจ็ด หกสิบแปดไหมหรือหรือชุดกล่องควบคุมนะครับกล่องควบคุมที่จะไปสั่งงานสปอตไลท์ให้เปิดปิดเนี่ยกล่องควบคุมตัวนั้นเนี่ยทำมาแบบประณีตแค่ไหน
อ่าฮะ
นั่นเองแล้วก็ไปจบที่สายไฟมันจะมีสายไฟมีขนาดของสายไฟมาตรฐานรวมไปถึงลักษณะของปลั๊ก อ่าฮะตัวปลั๊กใช้ถ้าเป็นเทคโนโลยีใหม่เนี่ยมันจะเป็นซ็อกเก็ตแบบ pin ละ
อ่าครับ
อ่าจะไม่ใช่ปลั๊กแบบเสียบดึงเข้าดึงออก มันจะเป็น pin ละอ่าจะมีสาม pin ห้า pin ก็แล้วแต่แล้วแต่มาตรฐานของแต่ละบริษัทเขา
แสดงว่า detail จริงๆของเขาอ่ะมันเยอะมากๆแล้วเรื่องคุณภาพไฟก็ต่างใช่ไหมพี่ความฟุ้งของแสง
เยอะเยอะ เยอะใช่ครับ แสง อ่าใช่แสงที่ให้มาเนี่ยสิ่งแรกที่ที่ที่ผู้ขับขี่หรือคนที่กำลังจะเลือกสปอตไลท์ต้องเลือกก่อนเลยว่าเราต้องการสปอตไลท์เอาไปใช้งานแบบไหนใช้งานขับขี่ในเมืองหรือใช้งานออกเดินทางต่างจังหวัดท่องเที่ยวเพราะว่าถ้าใช้งานขับขี่ในเมืองเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปสปอตไลท์แบบ ใหญ่ๆแบบเต็มๆไม่ต้องนะครับแต่ถ้าไปใช้งานขับขี่ท่องเที่ยวเดินเขาเรียกออกออกเที่ยวจริงๆเนี่ยอาจจะต้องเลือกสปอตไลท์ที่ให้ความสว่างเป็นหลัก
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวสปอตไลท์เองเนี่ยอ่ามันก็จะมีเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเขาดีมากเขาเรียกว่าจะมี cut off นะ cut off เนี่ยมันทำให้แสงเนี่ยไม่ไปแยงตาผู้ขับขี่ที่ขับขี่สวนกลับมา นั่นเองซึ่งมันจะเป็นอันตรายก่อเพื่อนร่วมทางที่ขับขี่สวนมาถ้า cut off ดีๆนะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งเลยเรื่องของแสงก็คือนอกเหนือจากแสงขาวแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันไปไกลแล้วก็จะมีแสงขาวเหลือง
ครับ
เพื่อที่จะทำให้แสงขาวเหลืองเนี่ยช่วยได้มาก
อือฮึ
ให้เราสามารถมองเห็นเส้นประถนนเวลาที่เราขี่ตัดขี่ลุยหมอก
ครับ
หรือขี่ลุยฝนถ้าเป็นแสงขาวอย่างเดียวเนี่ยมันทำให้เรามองไม่เห็นเส้นประถนนแล้วมันอันตราย อ่า
อันนี้ผมไม่รู้ผมขอถามเป็นความรู้หน่อยพี่
ครับ
สมมติขับบอกต่างจังหวัดเลย
ครับ ครับ
สีไฟสีไหนมันเห็นถนนดีสุดพี่ขาว
ขาวเหลืองครับ
ขาวเหลืองใช่ไหมครับพี่
ขาวเหลืองใช่ครับแล้วก็สีที่ตัดหมอกดีแล้วทำให้ผู้ขับขี่ที่ขับขี่ร่วมทางกับเราอยู่ข้างหน้าหรือขับขี่สวนกับเราเห็นเราได้ชัดเจนก็คือสีเหลืองแต่เหลืองในที่นี้ต้องเป็นเหลืองแบบเขาเรียกอะไรเหลืองอำพัน
ครับ อือฮึ
อ่าไม่ใช่เหลืองแบบฟุ้งๆนะ
อ่าครับ
นั่นเองนะครับผมก็ก็ก็ถือว่าจะตอบโจทย์การเดินทางจริงๆ
แสดงว่าจริงๆ ถ้าใครกำลังแบบอยากได้สปอตไลท์ไปใส่รถอ่ะมันต้องมาคุย
ครับ ครับ
detail ว่าคุณใช้รถแบบไหนอยู่
อยากได้แบบไหน อ่ะถูกต้องถูกต้องเพื่อให้เหมาะ
ติดมั่วๆมันก็จะได้คุณสมบัติที่ไม่ถูกต้องคือ
เราก็ได้สปอตไลท์
มันใช้งานได้ แต่มันอาจจะไม่ตอบโจทย์
อ่า ถูกต้องถูกต้องครับจริงๆแล้ว
ผมเพิ่งรู้เหมือนกันว่า detail มันขนาดนี้นะเนี่ย
เยอะเยอะครับเยอะครับแต่ก็ย้ำนะครับว่าการใช้สปอตไลท์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจุดประสงค์ของเขาคือเพื่อให้เราเนี่ยเห็นทางเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่จำเป็นก็ไม่แนะนำให้เปิดนะครับก็ต้องคำนึงถึงเพื่อนร่วมทางที่ขับขี่สวนมาด้วย
อือฮึ อ่า
และก็ตำแหน่งที่ติดก็สำคัญนะครับไม่ใช่ติดเพื่อที่จะมีสปอตไลท์แล้วเท่
อ่าครับ
อ่าถ้ามันถ้าเราติดสูงเกินไปแล้วเราเปิดใช้งานแล้วไปส่องตาชาวบ้านเนี่ยอันนี้ก็ไม่ดี
อืม
อ่าครับผม
โอเคนี่เป็นไงคุยกับผู้เชี่ยวชาญมันต้องแบบนี้ครับ
<laughs> ครับ
เดี๋ยวพาไปดูของแต่งในร้านต่อว่าพี่เขามีอะไรขายบ้าง เริ่มกันที่เข้ามาอย่างแรกขวามือเนาะพี่
ครับผมครับ
อ่ะพี่เล่าเลย
เดี๋ยวก่อนอื่นเกริ่นก่อนนะวันนี้ที่ถ่ายทำเนี่ยร้านอาจจะดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นักต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะเรากำลังพยายามที่จะจัดให้มันดูอ่าดูดูดูพรีเมียมขึ้นนั่นเองอ่าโซนแรกที่จะเจอเลยก็คือเป็นชุดยึดโทรศัพท์
ครับ
ที่เราจัดเป็นโซนนิ่งไว้ชุดยึดโทรศัพท์เนี่ยจริงๆแล้วก็จะมีหลากหลายยี่ห้อ
ครับ
แต่สิ่งที่เราคัดมาแล้ว แล้วก็เรารู้สึกว่าเป็นเป็นอ่าของที่ใช้งานได้จริง
อือฮึ
นะครับแล้วก็มีมาตรฐานเนี่ยเราเลือกมาให้แล้วนะครับก็ชั้นล่างก็จะเป็นในส่วนของตัวอุปกรณ์ยึดโทรศัพท์นะครับจะเป็นของ Rock Boss แล้วก็จะเป็นของ k v i c นะครับแท้ๆแบบนี้เลย ซึ่งจะมาพร้อมกับกันสั่น
อา
อ่าแล้วก็ตัว mounting ตัวยึดของเขาเนี่ยก็ถือว่ามาตรฐานเลยทีเดียว
ครับ
นี่ฮะครับเสิร์ฟมาข้างบนก็จะเป็น Quad Lock
อา
อ่าเป็นอุปกรณ์ยึดโทรศัพท์ระดับ international เลยนี่ Quad Lock ก็จะเป็นอ่าถ้าใครใช้โทรศัพท์มือถือแล้วยึดกับตัวรถหาของที่เป็นแบรนด์หน่อยก็จะเจอ Quad Lock แล้วครับแล้วเราก็ยังมีพวก charger
อืม
อ่าสายชงสายชาร์จที่เหมาะกับการใช้งานบนมอเตอร์ไซค์
โอเค อ่า อันนี้ชุดแรก ชช่องต่อมา
ครับ ช่องต่อมาอันนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดตารางนะครับท็อปสุดตารางก็ว่าได้นะตอนนี้ปัจจุบันอ่าเป็นชุดยึดโทรศัพท์ของยี่ห้อแบรนด์ Peak Design เขานะครับซึ่ง Peak Design เขาจะมาเป็นเรียกว่าเป็นชุดแม่เหล็กนะครับแล้วก็ยึด
นี่เดี๋ยวให้ดูชัดๆ
นี่
คือมันใช้งานง่ายขึ้นมาก
ง่ายเลยโยนใส่เลยครับต้องกดปุ่ม
ๆ นั่นๆปุ๊บ
เห็นไหมนั่นแหละครับกดปุ่มแล้วดึงออกนี่แหละฮะ
เป็นแม่เหล็กกับแม่เหล็ก
ใช่ครับ
แปะ
นั่นนี่
อยู่เลยเวลาปลดออกต้องมีปุ่มให้กด
ถูกต้องนั่นเองแล้วสามารถยึดได้หลากหลายหลากหลายเนี่ยอันนี้จะเป็นยึดแบบรถสปอร์ต
ปุ๊บ ง่ายจริง อ่าครับ
นะครับยึดแบบรถทัวริงแล้วเขาก็จะมี gadget เรื่องของกระเป๋าสตางค์อ่าที่ยึดรถอ่ารถยนต์แล้วก็ที่ยึดกำแพงบ้านนี่มีอีกแล้วก็รวมไปถึงเคสโทรศัพท์
อืม รถยนต์ เคสมือถือเลย
ใช่วัสดุดีมากดีมากก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วก็แนะนำมากๆครับถัดมาก็จะเป็นของกระจุกกระจิก
อ่าครับ อ่า กระจุกกระจิกเล็กน้อย
นะครับของกระจุกกระจิก แล้วก็ในส่วนของตัว ซี จี อุปกรณ์นำทางจี
อ่าครับ
พี เอส นะครับที่เราพูดกันไปถึงเมื่อเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง
อ่าครับผม
ครับผม
อันนี้มีให้เลือกกี่รุ่นย่อยหรือ
จริงๆแล้วตอนนี้
ของพี่
ซี จี จะทำมาสองรุ่นนะครับรุ่นที่มีกล้องกับรุ่นไม่มีกล้องอ่าถ้าไม่มีกล้องจะเรียกว่า
อือฮึ อืม
เอ ไอ โอ ห้า Play ถ้ามีกล้องจะเป็น เอ ไอ โอ ห้า Lite ตัวนี้จะมีกล้องมาให้ด้วยนั่นเองก็จะเป็นอุปกรณ์นำทางรวมไปถึง
อ่า ครับ
CarPlay จอนะครับแล้วก็กล้องหน้ากล้องหลังมาให้แบบนี้เลย
โอเค
ครับผม
อ่า
อ่า
โอเค ไล่มา
ด้านนี้ก็จะเป็นพวกกล่องและนะครับก็จะเป็นกล่องท้ายซึ่งกล่องท้ายที่ร้านเนี่ยจะเน้นอยู่สามแบรนด์
ครับ มี
ครับก็จะมี จี วี นะครับ จี วี อิตาลีแล้วก็มี Chat อ่าออกเสียงว่า Chat เนาะแล้วก็อ่าตัว Panther นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวปี๊บอลูมิเนียมนะครับกล่องท้ายก็จะเป็นวัสดุเป็นพลาสติก
อือฮึ
เอ บี เอส หรือจะเป็นปี๊บอลูมิเนียมก็แล้วแต่ชอบ
มีหลายขนาดเลือกได้เลย
ถูกต้องครับตั้งแต่ ยี่สิบ กว่าลิตรนะครับ จนถึง ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า ลิตรเลย
อันนี้ผมอยากรู้พี่ในฐานะพี่อะสมมติเรื่องขนาดของกล่องอะ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าลูกค้าแบบอยากได้กล่องใหญ่สุดอะมันต้องมีคำเตือนแนะนำอะไรไหมว่า
ครับ
feeling การรถเปลี่ยนไหมอะไรพวกนี้กล่องเล็กกล่องใหญ่มีความต่างกันยังไงในการขับขี่
จริงๆ
feeling รถเปลี่ยนไปไหม
ไม่ต้องโกหกกันเลย <laughs> นะ เวลาที่เราติดตั้งกล่องท้ายรถเนี่ย
อือฮึ
ยังไง feeling มันเปลี่ยนแน่นอน มันจะไปเทียบกับรถไม่มีกล่องไม่ได้เลย ต้อง ต้อง ต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งก่อนนะครับ เพราะว่าท้ายมันหนักขึ้น
ครับ
นะครับ เราโหลดของมากขึ้น หน้ามันก็ลอย อ่า แต่มัน มันได้มาพร้อมความสะดวก
ใช่
นั่นเองนะครับ แล้วก็ข้อที่สอง เราก็จะต้องดูขนาดรถของเราว่ารถของเราเนี่ย อ่า ขนาดสัก อ่า เขาเรียกอะไร อ่า
มิติของรถ
มิติของรถเนี่ย มัน มันเพียงพอกับการใส่ปี๊บอลูมิเนียมแบบ หกสิบห้า ลิตรใหญ่ๆแบบนี้ไหม
คือมันฝืนใส่ได้
อ่า
แต่สุดท้ายมันก็กลายเป็นภาระถ้ามันไม่ตอบโจทย์กับรถ
ได้ ถูกต้อง แล้วก็บางคนก็อาจจะกังวลครับว่าถ้าใส่ปี๊บอลูมิเนียมกว้างๆแบบนี้แล้วเนี่ย
ครับ
เวลามุดในเมืองอาจจะลำบากหน่อยนั่นเองนะครับ ยิ่งถ้าเป็นรถที่แฮนด์แคบๆแล้วไปใส่ปี๊บกว้างก็อาจจะลำบาก
อ่า
ก็แนะนำว่าให้มันเข้ากับสรีระของรถดีกว่านะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ตอบโจทย์การใช้งาน เช่น ถ้ารถเราใช้งานเป็นท่องเที่ยวเป็นหลัก
ครับ
เราไม่ได้วิ่งในเมืองเลย โอ้โห ปี๊บอลูมิเนียม หกสิบห้า ลิตร จบ
จบจริง
จบเลยใช่
จบเลย
แต่ถ้าเราจะเอาใบเนี้ยวิ่งเข้าสุขุมวิท อ่า เข้าอโศก <laughs> อันนั้นก็จบ
จบเหมือนกันชีวิตเราจบเลย
จบอยู่แค่เพชรบุรี
<laughs> จอดตามรถยนต์อย่างเดียวเลย
<laughs> เข้าไม่ได้ ใช
อ่่า
ใช่นั่นเอง ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่
โอเค
แต่ก็จะมีพวก อ c เซสซอรี่อื่นๆ เช่น ถังน้ำมันสำรอง แล้วก็ gadget อุปกรณ์ติดตั้ง อ่า เสริมให้กับตัวกล่องแต่ละเรื่อง
เบาะพนักพิงอย่างเนี้ยพี่คือมันต้องเจาะกล่องไหมหรือแล้วแต่ของแต่ละแบรนด์
ครับ ถ้าเป็น ถ้าเป็นพลาสติก เอ บี กล่องที่เป็นพลาสติก เอ บี เอส ต้องเจาะ
อ่าครับ
แต่ถ้าเป็นปี๊บอลูมิเนียมใช้กาวสองหน้าแปะ
อ๋อ
อ่า ก็จะเป็น เป็น เป็นวิธีการติดตั้งมาตรฐานของเขาเลย เราไม่ได้ เราไม่ได้มาดัดแปลงนะ มันตรงรุ่นเลย
อืม
ตรงรุ่นเขามาเลยครับผม
แล้วพวกกระเป๋าข้างดีไหมพี่ กระเป๋าที่เป็นกระเป๋าผ้า
หมายถึง ก็ ก็ดีครับ ข้อดีของเขาเลยคือเบา เบามาก แล้วก็เรียกว่าไม่เป็นภาระ แต่ข้อด้อยของเขาก็คือมันติดตั้งยากตอน
อ้าวเหรอ
เวลามันจะมัดไง
อ่าใช่ มันเสียเวลา
<laughs> มันใช้เวลา แล้วก็พอมัดแล้ว พอถึงที่พักจะเอาออก มันก็ มันก็เอาออกยากอีกใช่
ใช่
เพราะเรามัดไว้เยอะ มัดไว้แน่นหนา ถ้ามัดไม่ดีขี่ไปก็ปลิว
อืม อ่าครับ
อ่า ก็จะ ก็จะใช้
ได้อย่างเสียอย่าง
ถูกต้อง ใช้งานอาจจะ อาจจะมีข้อจำกัดนั่นเอง แต่มันเบา
ทีนี้
ครับ
เดี๋ยวเราไปดู crash bar ก่อน
ครับ ผมจะ crash bar อีกฝั่งหนึ่ง แต่เดี๋ยวเรา rack ท้ายก่อนอ่าได้ครับได้ครับ
อ้าวงั้นไปดู rack ท้ายก่อนแล้วกันตรงนี้ง่ายดีพี่
rack ท้ายเนี่ยก็เรียกว่า วัสดุของเขาเนี่ยจะแตกต่างกัน จะมีตั้งแต่เป็นวัสดุทำด้วยเหล็ก
ครับ
สแตนเลส
ครับ
อลูมิเนียม ซี เอ็น ซี ถามว่า รถแต่ละคันจะใช้วัสดุอะไรได้บ้าง จริงๆแล้วเนี่ยในท้องตลาดเขาจะผลิตออกมาให้ ค่อนข้างมาตรฐานและตรงรุ่น
ครับ
นะครับ เช่นถ้าเป็นของ Forza Forza สามห้าศูนย์
อ่าครับ
สินค้าที่เราแนะนำเลยก็คือเป็นวัสดุเป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี แบบนี้
อ๋อ
อ่า นี่ฮะ นี่ฮะ ซ้ายมือนี่ เป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี จะดูสวยๆ ดูเนียบๆ เห็นไหม
ครับ
อ่า ตัวเนี้ย
สวย
ถือว่ามาตรฐาน
สวยจริง
อ่า ถือว่ามาตรฐานเลยนะครับ ก็ราคาเขาจะอยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทถึงสี่พัน
อ๋อเหรอโอ้ยราคาดีด้วยพี่
ครับผม อ่าฮะ ถ้าเป็นรถ อ่า รุ่นอื่นๆ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นวัสดุจะเป็นเหล็ก
อือหือ
จะเป็นเหล็กนะฮะ แล้วก็ถ้าเป็น อ่ารถที่เรียกว่า adventure หน่อย เขาอาจจะใช้เป็นพวกสแตนเลสกัน
ครับ อ่ะอ่ะผมผมถามอย่างนี้ดิพี่สมมติรถผมคือ
แต่ อ่า
Forza เลย
ครับ
เอาเป็นงานนี้กับเหล็ก มันต่างกันไหมพี่
ต่างกันเลยโดยสิ้นเชิง เหล็กจะมีความเขาเรียกอะไรมันให้ตัว
อืมอืมอืม
อ่าพอให้ตัวแล้วเนี่ยต้องระวังเรื่องการฉีกหัก อ่า แต่ถ้าเป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี ตัวนี้เนี่ย ตั้งแต่พี่ขายมายังไม่เคยมีประวัติฉีกแตกหัก
ครับ
เพราะฉะนั้นเราถึงมั่นใจมากๆครับ
แสดงว่าเรื่องนี้มันต้องย้อนกลับไปเรื่องการบรรทุก
ถูกต้อง
ว่า
โจทย์ โจทย์ที่เราต้องการใช้งาน
ว่าเราใส่น้ำหนักเท่าไหร่
ใช่ แต่ต้องยอมรับว่ามันมาพร้อมกับค่า อ่า ต้นทุนของสินค้าที่มากขึ้น
ใช่
เหล็กจะถูกกว่าอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี
อืม
นั่นเองครับผม
โอเค
อ่า นั่นเองก็อยู่ที่ว่าจะเลือกแบบไหน
อ่ะ ประมาณนี้ทีนี้ crash bar แล้ว
อ่าครับผม
โอเค
crash bar ก็จะผลิตจากวัสดุสองประเภทนะครับ
มีอะไรบ้างครับพี่
ก็จะเป็นสแตนเลส นะจริงๆแล้วสามจริงๆแล้วสาม
สแตนเลส อ่าครับ
อ่า เป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็เป็นเหล็ก
ครับ
แล้วก็เป็นอลูมิเนียม
อ่า
อ่า ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ อันนี้เราให้ดูอย่างที่บอกว่า <laughs> ร้านยังจัดไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่
<laughs>
ตัวนี้จะเป็นวัสดุทำจากเหล็ก ตัวนี้เป็นงานของตัว Versys หนึ่งพัน
อ๋อ ขอสัมผัสหน่อย
อ่า Versys พัน
อันนี้เหล็กก็หนัก
อันเหล็ก ล่ะใช่ครับ Versys พันนะครับ ก็รอยเชื่อมก็จะมาตรฐาน
อ่า
นะครับ ก็อยู่ที่ว่า อ่า เลือกใช้ว่าเราเลือกใช้แบรนด์ไหน แต่ถ้าเป็น Crash Bar บาง อ่า บางยี่ห้อ ส่วนอย่างตัวนี้ แหม เสียดายว่าเรายังไม่ได้แกะนะครับ
<laughs>
ตัวนี้เป็นอลูมิเนียม
ครับ ขอสัมผัสหน่อย
อันนี้เป็นงานของ อ่า Biker เอ็กซ์ เอ ดี วี วัสดุทำจากอลูมิเนียม
ส่วนใหญ่เขาจะมีให้เลือกทั้งเหล็กทั้งอลูมิเนียมเลยป่ะหรือแล้วแต่รุ่นรถเลย
อ่า แต่แล้วแต่รุ่นรถ แต่ถ้าเป็น เอ็กซ์ เอ ดี วี เนี่ย มี มีทางเลือกค่อนข้างเยอะ จะมีสแตนเลสก็มี เหล็กก็มี อลูมิเนียมก็มี ครับ แต่ถ้าเป็นบางรุ่นยี่ห้อรถ มีอย่างเดียวคือเหล็ก อ่า อย่างเช่นตัวนี้ นี่ฮะ
อันนี้ถามในแง่การใช้งานพี่
ครับ
การ มันใช้งานต่างกันไหมหมายถึงการป้องกันคุณภาพในการ เวลาเกิดล้มขึ้นมา
ข้อดีของอลูมิเนียมและสแตนเลสคือไม่เกิดสนิม อ่า
อ่ะครับ
เหล็กก็คือราคาถูกกว่า แล้วก็จุดประสงค์ของเขาคือป้องกันชุดสีอย่างเดียวเลย อ่า เวลาล้มแปะ ล้มแปะนะ ย้ำย้ำย้ำว่าล้มแปะนะ
ล้มแปะล้มแปะ
ไม่ใช่อุบัติเหตุหนักนะอ่า
ล้มแปะโอ้โห อันนั้นอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับผม
<laughs> อ่ะโอเคโซนสุดท้าย
ครับผม
ละแวกนี้เกี่ยวกับ
ละแวกนี้จะเป็นเรื่องของระบบไฟ
ไฟ อ่ะครับ
ครับก็จะมีในส่วนของตัว จัมแบต jump start ปั๊มลมนะครับรวมไปถึงพวกไฟสปอตไลท์ต่างๆ
อ่าแล้วก็ สปอตไลท์ที่เราคุยไปแล้ว
ถูกต้อง
ผมขอถามแต่หน่อยพี่
ครับผม
แต่เดิมกับแต่แต่งมันต่างกันยังไงพี่
เอาเอาง่ายๆเลยก็คือแต่เดิมเนี่ย เสียงเขาจะน่ารักหน่อย มุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง
อ่าใช่ครับ
คุยกับรถสิบล้อไม่รู้เรื่องหรอก
อ๋อ
แต่คุยกับพี่ๆในซอยอ่ะโอเคได้
เข้าใจ
แต่เวลาที่เราออกเดินทางท่องเที่ยวจริงๆเนี่ยถ้าใครออกเดินทางท่องเที่ยวโดยมอเตอร์ไซค์บ่อย จะเข้าใจเลยว่าเวลาเรากดแตรปิ้นปิ้น
อ่า
สิบล้อไม่ได้ยิน
มันไม่ได้เพียงพอจริงๆ
<laughs> นั่นเอง นั่นคือเหตุผลว่าทำไมต้องใช้แตรแต่ง ที่สำคัญกว่านั้นร้านเราเนี่ยเราจะมีเราเรียกว่า switching
คือ
switching เอาไว้ให้เลือกใช้
อ่าครับ
อ่าเราทำไว้ให้ว่าเลือกใช้เป็นแตรเดิมก็ได้ หรือจะใช้เป็นแตรแต่งก็ได้
อ๋อ ก็คือยังเก็บแต่เดิมไว้ให้ใช้งานอยู่เหมือนเดิมแล้วก็เพิ่มทางเลือกในการเฮ้ย
ถูกต้องถูกต้อง ครับ
อันนี้ต้องการเสียงดังๆ เพื่อให้เขาได้ยินก็เป็นแต่แต่งไป
ใช่ใช่ก็เพราะว่าเราคงไม่อยากเปิดแตรแต่งเสียงเบนซ์ในซอยแคบๆนะเว้นแต่ว่าเราพร้อมบวก
ต่อ <laughs> เขาชมเราตายเลย <laughs> ไม่พร้อมไม่พร้อม
<laughs>
นี่ก็คือภาพรวมของร้าน Touring Edition ครับ
ครับ
ซึ่งร้านนี้ผมพูดเลยว่าไม่ได้มีดีแค่ของแต่ง ร้านพี่ยังมีอะไรอีก
ตอนนี้เรามีบริการเพิ่มเนื่องจากเรามีที่เพิ่มนั่นเองนะครับ ก็มีบริการล้างรถแบบ detailing
อ่าครับ
อ่าการล้างแบบ detailing ก็คือล้างแบบใช้เวลาเลยแหละนะครับ ล้างลงรายละเอียดแม้กระทั่งซี่ลงซี่ลวด เก็บรายละเอียดให้หมดเลย
เริ่มต้นเท่าไหร่พี่ราคาเริ่มต้น
ครับ เริ่มต้นราคาล้างแบบ detailing อยู่ที่ สามร้อย บาทนะครับ แล้วก็นอกไปมากมากไปกว่านั้นก็คือเราตอนนี้เรามีโซนเป็นโซนนั่งชิลๆเป็นโซนร้านกาแฟนั่งชิลๆซึ่งมีบริการเครื่องดื่มให้กับเพื่อนๆด้วย
คือใครพาแฟนมานะ ก็ให้แฟนมานั่งที่บาร์ได้เลยแล้วก็
อ่า ได้เลยครับได้เลย
น้ำวงน้ำหวานน้ำมะตงมะตูมมีครบครันครับ
<laughs> มีน้ำเก๊กฮวยด้วย
อ่า
น้ำเก๊กฮวยมีฟอง
<laughs> โอเคอ่ะ
<laughs> ได้เลย
ฝากร้านอีกทีหนึ่งพี่
ครับผม ร้าน Touring Edition นะครับ ก็บริการรับแต่งจัดทรงมอเตอร์ไซค์เป็นสไตล์ Touring เต็มระบบเลยนะครับ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ ตั้งอยู่ที่ซอยงามวงวาน ยี่สิบสาม นะครับ เปิดตั้งแต่ เก้า โมงถึง สาม ทุ่ม นัดหมายกันเข้ามาก่อนจะดีที่สุดนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาเพื่อนๆทุกคนเลยครับ เพจตามชื่อเลยครับ Touring Edition เลยแล้วก็จะมีช่อง
ตามชื่อ เลยโอเคครับ
YouTube ของเราด้วย Touring Edition เช่นกัน
อ่าครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจกับพวกเราด้วยชาว Boxzaracing ครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok ไอ จี YouTube หรือ Facebook ก็ตามครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ